ข่าวดีนะคะสำหรับทุกคนที่มีปัญหาดื้อโบทูลินัมท็อกซิน คือฉีดโบทูลินัมท็อกซินแล้วไม่ได้ผลเหมือนเดิม หรือแม้กระทั่งไม่ได้ผลแล้วนะคะ นั่นก็คือการที่เทอร่าคลินิกของเรานะคะ ได้เป็น Excellence Center ของโบทูลินัมท็อกซินรับเจาะเลือดแล้วก็ส่งไป test ที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะ ซึ่งจะตรวจฟรีในช่วงนี้เลยนะคะจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะหมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนังค่ะ อีกบทบาทหนึ่งของผมนะคะ ก็คือการรับเป็นวิทยากรแล้วก็เป็นครูสอนในการฉีดโบทูลินัมท็อกซินยี่ห้อซีโอมินนะคะ โดยที่ซีโอมินนะคะจะเป็นโบทูลินัมท็อกซินที่มีความบริสุทธิ์ที่สุดในโลกตอนนี้นะคะ ก็คือมีเฉพาะสารออกฤทธิ์เท่านั้น ไม่มีสารเจือปนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคอื่นๆ หรือแม้กระทั่งโปรตีนที่ติดมาในขั้นตอนของการผลิตค่ะ ดังนั้นเนี่ยอุ๋มก็ให้ความสำคัญมากนะคะกับการเลือกใช้โบทูลินัมท็อกซินให้ถูกวิธีเพื่อลดปัญหาการดื้อยาในอนาคต ถ้าใครสนใจเรื่องนี้นะคะ อุ๋มมีลิงก์นะคะสำหรับให้ความรู้ว่าเราจะฉีดโบทูลินัมท็อกซินกันอย่างไร เพื่อป้องกันการเกิดดื้อโบด้วยค่ะ สำหรับคนที่มีปัญหาดื้อโบนะคะ ขอ wrap up สั้นๆนิดนึง ว่าก็คือคนที่ฉีดไปแล้วไม่ได้ผลเหมือนเดิม หรือระยะเวลาการออกฤทธิ์อยู่ได้สั้นลงนั่นเองนะคะสำหรับใครนะคะที่สนใจจะเจาะเลือด test ดูว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องของการดื้อโบทูลินัมท็อกซินหรือเปล่า หรือว่าดื้อแล้วเนี่ยจะสามารถฉีดตัวไหนอะไรยังไงได้บ้างนะคะ สามารถส่งข้อมูลประวัติย้อนหลังทั้งหมด สาม ปีของการฉีดโบทูลินัมท็อกซินนะคะ ซึ่งจะประกอบด้วยฉีดโบทูลินัมท็อกซินยี่ห้ออะไรบ้าง แล้วก็ปริมาณกี่ unit บ้างนะคะ สาม ปีย้อนหลัง สามารถสอบถามจากสถานพยาบาลที่คุณไปฉีดได้เลยนะคะ แล้วส่งประวัติมาให้อุ๋มทาง inbox นะคะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้ พร้อมกับเบอร์โทรศัพท์ติดต่อนะคะ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ที่จะช่วยในการประสานงาน โทรติดต่อกลับไปเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมด้วยค่ะ process นะคะ หลังจากที่เราได้ประวัติมาแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไป อุ๋มจะต้องส่งประวัติที่ได้มาทั้งหมดนี้ไปให้ทางศิริราชนะคะ แล้วเขาก็จะพิจารณาว่าเคสนี้เนี่ยสมควรแก่การเจาะเลือดหรือไม่นะคะ ถ้าได้รับการอนุมัติแล้วว่าสามารถเจาะได้ อุ๋มก็จะนัดมาเจาะเลือดวันรุ่งขึ้นเลยค่ะสำหรับเลือดที่ได้รับมานะคะ ก็จะถูกส่งไปที่โรงพยาบาลศิริราช แล้วโรงพยาบาลศิริราชจะทำแลบทั้งหมด สาม ขั้นตอนด้วยกัน ขั้นตอนแรกก็คือการดูปริมาณ neutralizing antibody ต่อ botulinum toxin นั่นเองนะคะ ดูว่าเราเนี่ยมี antibody ต่อตัว botulinum toxin หรือเปล่านะคะสำหรับขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะเป็นการดู neutralizing antibody ซึ่ง เป็นภูมิต่อต้านต่อตัวท็อกซินโดยตรงหรือกับโปรตีนที่ติดมาจากขั้นตอนการผลิตนะคะ ขั้นตอนนี้เนี่ยก็จะแยกได้คร่าวๆแล้วนะคะว่าเราเป็นกลุ่มไหน ถ้าเราเป็นกลุ่มที่ดื้อโบทูลินัมท็อกซินโดยตรง ตัวนี้เนี่ยเราอาจจะต้องหยุดฉีดโบทูลินัมท็อกซินไปก่อนชั่วคราวนะคะ แต่ถ้าเราตกอยู่ในกลุ่มที่เรามีแอนติบอดีต่อโปรตีนที่ติดมาแล้วแล้วก็เรายังสามารถใช้ซีโอมินได้ และแน่นอนค่ะ ทางศิริราชจะเอาไปทำแลบในขั้นตอนที่ สาม เพื่อดูว่านอกจากซีโอมินเรายังใช้โบทูลินัมท็อกซินยี่ห้อไหนได้อีกค่ะ ก็จะเห็นว่าการเจาะเลือดครั้งนี้นะคะ จะได้ประโยชน์ต่อทุกๆคนมากที่สุดเลยค่ะ ว่านอกจากจะวินิจฉัยว่าเราอ่ะดื้อต่อโบทูลินัมท็อกซินแล้วหรือเปล่า แล้วดื้อแบบชนิดไหน แล้วยังช่วยแนะนำอนาคตเราได้ด้วยว่าเราควรจะทำอย่างไร ฉีดโบทูลินัมท็อกซินยี่ห้อไหนได้บ้างนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคน ถ้าใครสนใจสามารถ inbox มาได้นะคะ รายละเอียดว่าดื้อโบทูลินัมท็อกซินตั้งแต่เมื่อไหร่ ประวัติการฉีดโบทูลินัมท็อกซินของเมื่อ สาม ปีที่ผ่านมา ขอทั้งยี่ห้อแล้วก็จำนวน unit ที่ใช้ด้วยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะกลับมาฉีดโบทูลินัมท็อกซินได้ แล้วก็สวยกันไปยาวๆ นานๆเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้อุ๋มนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามในช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หมออุ๋มแพทย์เฉพาะทางผิวหนัง Instagram แล้วก็ YouTube นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดทุกข่าวสาร ข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับเรื่องผิวหนัง ผิวพรรณและความงามที่หมอผิวหนังรู้แต่คุณอาจไม่รู้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย